สวัสดีครับ พบกับลุงจันทร์บ้านทุ่งนะครับ บรรยากาศทุ่งนาเหมือนเดิมนะครับ ทุ่งนาคือเก่าครับ วันนี้มาสูบบ่อเหมือนเดิมนะครับ เดินสายสูบบ่อ ก็ใส่มอง ได้ไหม
สาหร่ายเยอะ
ฮะ สลายเหรอ บรรยากาศตามลำห้วยนะครับ ดูวิธีการหาอยู่หากินเนาะ ใส่ทุกวันไหมนี่
วิ่งมาใส่
ฮะ
วิ่งมาใส่
เพิ่งมาใส่
งานหยุด
อืม
สาหร่ายมันเยอะ
ส่วนมากมันจะติดงูเนาะ
สาหร่าย
<laughs> ติดอะไรงูไอ้งูคือเรียกงูอะไรนะงูปลา มองกี่เซนเนี่ย
เป็นครึ่ง
สองเซนครึ่ง
เนี่ยไฟวีแหละ สาหร่ายมันเยอะ
โอ้ไม่หนาวนี่ <laughs> ได้กบไหม
เจอไม่เจอเลย
อืม ใส่กี่หัวนี่
หัวต้องรู้หัว
อืม
ก็กระดี่เยอะ
แต่ก่อนเคยเดินสายเหมือนกัน สายเบ็ดน่ะติดดีเนาะ ติดปลาดุกอะ ใส่เหยื่อสบู่ก็ติด
เนี่ยสาหร่าย อืม สาหร่าย
<laughs> เพิ่งลองดูใช่ไหม เออ ก็ได้นี่
ไม่มีเลย
ปลาขาว
ก็ดีตัวสวย
เออ
น้ำมันเยอะด้วย
ฮะ
น้ำมันเยอะด้วย
อืม มีปลิงไหมล่ะ <laughs> บรรยากาศตามลำห้วย โอ้ป้า <laughs> ป้ามาด้วย โอ้ลุงเขียวเก็บผัก ยอดงามๆเลย ไอ้ใบอ่อนๆนะใบอ่อนก็จิ้มน้ำพริกอร่อย เออนั่นน่ะ น่ากินนั่นนี่ <laughs> ใบบัว ยอดงามๆขาวๆ โอ้นี่ปลาไหล โอ้อันนี้ก็ตัวใหญ่เหมือนกัน
แวะดู
สองตัว
ว่ากก
ตัวใหญ่อีกแล้วนี่
ไหน ไหน
เฮียเป็นซ้อนทุบอยู่นี่เลย
ฮะ นี่เนาะ
โอ้ <laughs> ตรงตรงรอ อ้าวไม่ไม่ลง <laughs>
ดูเฮิร์นยังไปไม่ไหวเดี๋ยวดูลงไปก็เสร็จ ที่เราอยู่ตรงซูมมันไล่ตัวเลยนะอยู่ในกิเลน ย้อนนะ ลองดูคลิปนะ
ตรงเจริญแมงเจริญนะตรง
เยอะได้รูปมันนะ
ปั๊มเขาจะปีศาจมาดูดิ ปั๊มตัวอะไร
เออ โอ้ตัวใหญ่เลยนี่เอามามามา
เอาตัวใหญ่ไปจับได้
มามานี่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอามาดิไหน ฮะ ปลาอะไรนี่ ปลาเสือ <laughs> เออ
ก็ดู
นะ
นั่นก็ดู อ้าวเดี๋ยวจะดู
โอ้
เอาหัวปลาใหญ่ตรงนู้นดิ
ไหน
เออนี่อย่าลงอย่าลง เดี๋ยวโดนปลาดุก
ลงแล้วลงแล้วไม่มี
พอพอพากันขึ้นไปเล่นน้ำข้างบนเนี่ยอย่าไปเลยนู่นพ่วงนู่น
อืม
เขาว่าลูกเบาไตรนี้
ลืออย่างน่าปันชนชาน
นะ
บ้านกันไหม
ไม่เลยรอเลย
อืมเรื่องรอละ
จะชื่อมา
ฮะ ทมเลย กระเม็ดมานะโม
เนี่ยนี่ชอบสลิง
ตากันนาน
โอ้ยก็
ได้แล้วมาจงนี่ละมุมเชื่อ
ผู้ไอ้จำจอยยวนเอง โลกลูกใจอยู่
เจ้าพ่อเราเจ้าอยู่กันเองนะ
ย่างก็ไม่อร่อยเท่าเท่ากับเผาหรอก กินกินตามทุ่งนานี่อร่อย
ตามตามซื้อชั่วโมง
อร่อย
ไทย
อืม
ดัดตามเตียคือจะไง
อังก็ไม่ได้บรรดด
อันนี้มันเป็นแบบ ร้อน ร้อนบูด
บูด
เรื่องเมื่อ นั่นเด็กเส
ลงลงยกปลาบูที่พงดดดามซีแบบปลาบายแบบ
ทำอะไรของเอง
เลือด
เนื้อขาว
ปลาหมอทุ่มเรื่องนาปลาหมอ
เดี๋ยวตะเลง โอ้เพียเบียจังเลย
ๆเพีย อืม เอ้ปลาเผา
เกิดว่าวินาหมู
ตอนกูบุกเตี้ยตอนเอ๊ะเนี่ยวันนี้
เชื่อที่ไตรดัดดัดลืมเตียบานดัดก็จะได้เสร่
เป็นอ่ะว่าไอ้ไม่ขนมเต้ เอาน้องเราอยู่ล้าน เอาน้องอยู่ล้าน
ได้หายร้อน
ตามตัวใหญ่มากเลย
บ้านทุ่งไว้บน
เอ็ม
หัวเตา
น้ำใบร้อยบุญด้วย ครับว่า สิเพียใส่
ลมแรง
เออ
มันก็ยวดกับที่เกียร กินไปนะ อืมเห็นไหมเนื้อเยอะแยะหน่อย
เต้พวกมวยเขาใบก็เต้มันมอดมวย ตอนนี้เต้ยังไงเหรอ
เต็มเต็มก็จ้าง
เปลี่ยนไหมคำอ้างเลยยังรอ
ใส่ตะน
ดูนี่
นี่
นาไปนี่ว่า ถ่ายรูปกัน ตัวนะย้อนได้นะหนูจับเอา
นี่ก็ไม่มีปลา
เจียงเจกีนะ
อันแบงเจ๊เนี่ยจับ
ปลาดุกอุ้ยนี่ปลาดุก
นี่เรา
ไม่ใช่น้อยนะนี่นี่ปลาดุก
จับเรื่องว่าอะไรตัวแกแค่ฝาตู
จบคลิปเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ